คำเตือน คลิปนี้มีรูปภาพวาดของอวัยวะเพศเป็นจำนวนมาก โดยคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอผลงานในด้านศิลปะเท่านั้น เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองและผู้ใหญ่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อวัยวะเพศของเรานั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ไม่ควรถูกจำแนกแยกแยะเป็นสิ่งลามกอนาจาร มันไม่ควรถูกปิดกั้น แต่ควรได้รับการเปิดเผยอย่างเหมาะสม ขณะนี้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกอินเทอร์เน็ตกำลังร้อนเป็นไฟเมื่อมีบุคคลนิรนามใช้ชื่อว่าปีศาจกี
ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว
บุกเข้าไปในเกม Gartic ไอ โอ เพื่อวาดรูปอวัยวะเพศมากมายเต็มไปหมด สร้างความหวาดกลัวและวิตกกังวลให้กับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมาก
ไอ้เหี้ย
โดยทางตำรวจยังคงสืบค้นและตามหาเบาะแสเพื่อให้ได้รู้ว่าปีศาจกีมีแรงจูงใจอะไรกันแน่ในการกระทำครั้งนี้
ไอ้หน้าเหี้ย
<laughs> วาดรูปไหมอ่ะ <laughs> เจอเหยื่อแล้ว <laughs>
ไม่รู้แล้ว
เอาแล้ว
ปีศาจกีนี่คือใครเนี่ย
ใครนะปีศาจกี
พวกมันไม่รู้หรอกว่าฉันเนี่ยเข้ามาที่นี่เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะให้พวกมันตกตะลึง <laughs> เสร็จสิ้นแล้ว ไปฟังเสียงพวกมันกันหน่อยดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ดูได้ไงวะ
โอ้ย
กูได้ของปีศาจกี
แล้วว่าใคร
อะไรดีวะเนี่ย
ต้องวาดงานศิลปะ
อ้าวกูงงไอ้หมวดนี้คือหมวดอะไรกูไม่เคยเล่น
โดยคงคอนเซ็ปต์ของฉันไว้
มันให้วาดต่อของคนอื่นเว้ย
ปล่อยให้พวกมันกรีดร้องกันไปก่อน งานศิลปะที่ฉันเห็นตอนนี้ เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัว เราต้องยอมรับมัน เราต้องอยู่กับมันให้ได้ ฉันจะรังสรรค์งาน ที่เรียกได้ว่าสุดยอดที่สุดออกมา มันจะต้องสั่นสะท้านเมื่อเจองานนี้เข้าไป
เชื่อคอย
<laughs> ไม่มีใครจำเป็นต้องเข้าใจว่านี่คืออะไร <laughs> เสร็จสิ้นแล้ว ผลงาน ของปีศาจกี ฉันจะทำให้เรื่องเพศศึกษากลายเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับเราสามารถสื่อสารด้วยรูปพวกนี้ได้มันไม่ใช่สิ่งน่าเกลียดน่ากลัวมันไม่จำเป็นจะต้องปิดกั้น <laughs> ไปฟังเสียงพวกมันกรีดร้องกันหน่อยสิ
ทำดีๆ
คนดูจำไว้นะอันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของพี่ฟิว
โจทย์จำไว้ดูไว้เป็นครั้งสุดท้าย
กูร้องไห้เลยนะ ทุกคนอยู่กัน
ปีศาจกีเรียกมา
แปดคนนะคะ
เอ้ยปีศาจกี
โคตรยำแย่
ใครๆต่างก็พูดถึงปีศาจกีโดยที่ไม่รู้ว่าตัวตนของปีศาจกีคือใครกันแน่แต่มันจะต้อง ตื่นตระหนกตกใจกับภาพวาดเหล่านี้อย่างแน่นอนรอดูตอนจบให้ดีเถอะไอ้พวกที่ชอบปิดกั้นเรื่องเพศ <laughs> ภาพนี้อย่างนั้นเหรอจัดไป ให้มันรู้ว่าปีศาจกีนั้น มีมุมมอง ในการวาดภาพยอดเยี่ยมแค่ไหน นี่คือลิ้นไซโค้ง ทุกคนต่างก็อยากจะชิมสิ่งนี้ ทุกคนจะต้องหวาดกลัว คนจะต้องได้เห็น วันนี้คืองานศิลปะที่ดีที่สุด ในพศนี้ <laughs> ยอดเยี่ยมระหว่างนี้พวกมันกำลังคิดอะไรกันอยู่ไปลองฟังกันดู
ปลาก้อนอย่างนี้วาดอะไรวะเนี่ยกีเหรอ
สีแดงๆตรงกลางด้วยดิ
ได้ รับ รับคำท้า
เป็นเสียงที่พวกมันกำลังใช้ความคิดในการวาดภาพแต่คนธรรมดาก็คงวาดได้แค่ภาพธรรมดาเท่านั้นต่างจากฉันที่เป็นอัจฉริยะในการรังสรรค์รูปภาพให้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ออกมาอย่างเต็มพิกัดโดยไม่มีการเขินอายทุกอย่างได้ถูกหลอมรวมมาเป็นตัวฉัน ในวันนี้ฉันจะวาดในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าวาดฉันจะนำเสนอในสิ่งที่ไม่มีใครกล้านำเสนอ นี่มันรูปอะไรวะเนี่ยเสียดายมันให้เวลามาน้อยไปหน่อย มีคนเปิดภาพแบบนี้มาเหมือนมันต้องการจะท้าทายจงดูไว้นี่คือสิ่งที่อยู่คู่มนุษย์มาตั้งแต่เกิดไม่มีอะไรที่น่าหวาดกลัวหรือน่าหวาดวิตกทั้งนั้นจงดูให้เป็นศิลปะ นี่คืองาน ศิลปะ นี่คือผลงาน ที่ฉันตั้งใจรังสรรค์ ไปฟังเสียงกรีดร้องของพวกมันหน่อย ว่ามันกำลังคุยอะไรกันระหว่างที่ฉันวาดรูป
ไปไหน
เราก็เล่นแบบ
เว้นได้อีก
เปลี่ยนสี
ทำหน้าบึ้ง
ก็เหมือนแล้ว
หน้าบึ้ง
เออ
แปลว่าทุกคนต่างมีแนวทางในการวาดรูปตัวเองฉันเองก็เหมือนกันคิดว่า ถ้าขึ้นรูปแบบนี้มา คงจะแสดงศิลปะที่มันง่ายเกินไปออกมาสินะฉันจะไม่วาดอะไรง่ายๆออกมาแน่ เขากำลังแลกลิ้นกันอยู่ตรงกลางนั่น มันไม่ใช่แค่หนึ่ง
It was at this moment that he knew.
<laughs> บินจงบินขึ้นไป ฉันจะพาทุกคนบินบินไปด้วยกันรูปนี้อย่างนั้นเหรอ
ของใครวะกูไปต่อยังไงดีเนี่ย
โลกสวยไม่มีในนี้
อะไรเนี่ยมาขนาดนี้
ไปต่อไงดีวะ
ดูเหมือนคนพวกนั้นยังคงลำบากกับการวาดรูปให้สวยงามออกมาสินะแต่ไม่ใช่ฉันเพราะฉันคือคนที่สามารถลงรายละเอียดงานได้อย่างแตกฉานและรวดเร็ว จินตนาการของฉัน ภาพมาโคร ที่มีความชัดระดับพรีเมียมสูงสุดคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันคืออะไรจินตนาการเท่านั้นที่จะบ่งบอกถึงทุกอย่างได้
หลังแตนชัด
เก็บคนดูต้องสื่อออกมาเองว่ามันคืออะไรรูปนี้อย่างนั้นเหรอสื่อถึงความไม่สมมาตร ความไม่ balance และนั่น คือสิ่งเดียวที่ฉันนึกถึงได้ฉันจะใส่รายละเอียดให้กับมัน
มึงบ้าหรือเปล่า
<laughs> มาฟังเสียงกรีดร้องพวกมันกัน
อยากรู้ไอ้ภาพนั้นน่ะว่าพี่นัทแน่
ช่วยก่อน
มา
เฮ้ยเขา
ไอ้ภาพ
ดู
เขาเขาออกเข้าใหม่เพื่อปิดเป็นรูปสุดท้ายเว้ย
อาร์ต
<chuckles>
อะไรเนี่ย
โอ้โหมาแล้วหนึ่ง
หัวใจอะไรไม่
มันเยี่ยมเลยว่ะ
น้องเห็ดน้องเห็ด
ไม่ใช่
หัว
น้องเห็ดน้องเห็ด
ช่วยนี่อันนี้น่ารัก
เฮ้ยด้วย
อันนี้น่ารัก
เห็นไหมผมก็คนดี
ว้า
ไอ้แชมป์
ภาพ
โอ้โห้
โอ ยแต่ละคน
แต่ละคน
กูให้ตามเลยแล้วกัน
คน
นี่โอ้ยโคตร
ไอ้ เหี้ย
ปีศาจกี
โคตรจังไรเลย
โคตรจะไรเลย
เอาต้องฟอร์มเลย
แล้วอีน้องกีนี่คือใครเนี่ย
ภาพของฉันต้องแข็งแรงที่สุด
ช่องกูจะบินไหมเนี่ย
ไหนของผมใครจะคิดได้บ้าง
โอ้ยเฮีย นี่มันเม็ดถั่วเหลืองนี่ว่ะ
ไหนใครคิดได้
เอ้ยน่ารักจริง
คิดได้บ้าง เออโอเคโอเค
เออโอเคโอเค
รูปผมก็ไม่ได้เท่าไหร่
รอดูปีไก่โอ้โหเฮ้ยตกใจตกใจ
อ๋อตกใจหมดเลย
ไอ้เว็บ
กูตกใจมาแล้วนะ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
อะไรอ่ะ
อืมไม่ถั่วเหลือง
เป็นถั่วเหลืองเป็นถั่วเหลือง
ไม่ถั่วเหลือง
เหลือง
อ่ะ
อืมมัน
หาเงาะเงาะ
เงาะ
เงาะ
เนาะ
เงา
โอ้
เป็นเงาะ
เงาเงา
เอาไหม
แหมดี
แอ
พันห้าค่ะ
ดี
อี
มาแล
กี้
วมาแล้ว
สะดือสะดือ
detail ละเอียดยิบอะ
detail จัดสัสสัส
นี่คืออะไรวะรองเท้าเหรอ
กี
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
ชูนิ้วกลางให้อีข้างบนใช่ไหม
ของ
มันเป็นปีศาจ
โอ๊ตไปมาแค่เนี้ย
ใครๆก็เรียกเขาว่าปีศาจอยู่แล้วป่าวะ
ปวดหัว
วาดหัวไม่ได้ <chuckles> โถส้วมเลย
ถ้วย
ถ้วยเหรอ
เออ
รางวัลเออ
เออเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่กูเจออันนี้อันแรกเลย
เออ
ใสๆวัยรุ่นชอบ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> คิดอะไรไม่ออก
อ่อนหัด <laughs> ใช้ได้นี่
<chuckles>
แม่
อ
อืม
เอ
า
อ ยังคงธีมเดิมอยู่
อืม
เออก็ยังได้อยู่
อันนี้
ไม่รู้กูหมดคำจะพูด วัยรุ่นชอบใช่เหรอวัยรุ่นชอบเหรอ
ไอ้เจ๋มาเป็นเป็น
นี่ไงเมล็ดข้าวสารมาจากอีนี่นี่เองอีนอตอี
แม่งเลยแล้วกูจังไรสุดเลยเนี่ย
Surprise motherfucker
สวัสดีจ้า
พวกพี่ทำอะไรลงไป
ไงทำให้คิงวาดง่ายไง โอ้โห
อะไรอย่าง
เป็นกาแฟ
กาแฟ
พวกพี่ทำอะไรลงไป
ทำไมถึงไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา
ปลาโลมาปลาวาน
ค่อนข้างผิดหวัง
ปลาวานเป็นปลาวานได้อย่างเดียว
ส่วนตัวรู้สึกผิดหวังกับงานนี้นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ มัน
ปลาวาน
ศิลปะในใจเรา
บอก
ปลาวาน
จริงๆแม่งคือไข่สัตว์นะเว้ย
นี่อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรวะน่ะ
กูก็มองไม่ออกเหมือนกัน
มึงบ้าหรือเปล่า
ตัวอะไร
พ่นน้ำข้างหน้าด้วย
โอ้ ไอโอ๊ตรู้สึกเหี้ยรู้สึกเหี้ยที่รู้ว่ามันมันคืออะไรอ่ะ
ปีศาจ
งง
ปลาน้อยอันเนี้ยอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
วาดไม่ได้เลย
ไม่รู้นี่วาดปลาหมึก
เย็ดเคเกเวนอมวะ
รูปนี้ทุกคนต้องกรีดร้องแน่นอนว่ะ
สัตว์กี้
โอ้ย
ไอ้แค่จินตนาการเขาเนาะ
มันต้องเป็นคนนี้แหละเว้ยที่เปิดรูปเหี้ยๆแบบนี้ได้
นี่ไงนี่ไง
รูปสุดท้ายของฉัน
แล้วกูได้รูปแรกไอ้เหี้ย
ใช้ได้ดิวะ
โอ้แม่งโอ้แม่งจานแดงไหวเหี้ย
อ่ะ
ชา
อย่างสุด
ลบทุกคนลบ
อะไรวะเนี่ย
มีคนลบมีคนลบ
พวกชอบปิดกั้นความรู้สึกในใจอย่างนั้นเหรอ
ปังไส้แยมสตรอเบอรี่
เหรอวะ
ใครบอกว่า
มีแต่คนลบ ตัวตรงที่แท้จริงของคุณนัทค่ะแบบนี้เลย นี่แหละนี่แหละ ปกติ
เนตรวงแหวน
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 โอ้ปวดหัวเล่นได้นี่ดีกว่าอะไรนะเคลื่อนไหวปะ
เอาอีก
ไปละไปละไปละปีศาจกีไปละ
อ๋อ
ฮัลโหล
น่าจะเป็นไลฟ์เกมผีอะ
เล่นด้วยดิ ขอเล่นด้วยได้เปล่า
เฮ้ยปีศาจกี
เข้ามาดิคนเล่นแบบภาพเคลื่อนไหว
เล่นด้วยได้เปล่า
อย่าง
เล่นอะไรกันอ่ะ
ปีศาจกี
ไม่รู้
เออพี่มิวมาดิ
รู้เลยว่าเล่นอะไรกัน
วาดรูปอะไรอ่ะ
ชอบการตีนเนี่ย
รู้จักรู้จักปีศาจกีป่ะคุณ
ปีศาจกีคืออะไรวะ
เออคุณเข้ามาดิคุณเข้ามา
ไม่คือพี่เห็นพวกแกพูดแต่เมื่อวานแล้วพี่ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรเลย
อ๋อ
อ๋อ
นายส่งลิงก์มาเล่นอะไรอยู่วาดรูปเหรอ
ก็ได้ลิงก์ก็อยู่ใน Discord
ลิงก์ก็อยู่ใน Discord
มามา
เนี่ยเหรอกดคลิกเข้าไปเนี่ยเหรอ
เออคลิกเข้ามาเลย
ไปเลย
ตั้งตั้ง
อ๋อ
ตั้ง
ชื่อด้วยนะพี่พี่พี่ตั้งชื่อด้วยนะตั้งชื่อ
เออตั้งชื่อด้วย
จัดเลย
ตั้งด้วยตั้งด้วย
ใหม่ด้วยนะ
นัทปิ่นโต
แหม
น่ารักน่ารัก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหรูปไม่ได้เปลี่ยนรูปไม่ได้เปลี่ยนรูป
Nutpinto Nutpinto นี่ไงมาแล้ว Nutpinto
คุ้นจังเลยนะ
รูปเป็นคนจังเลยนะ
รูปคุ้นเนาะ
เล่นด้วยเล่นด้วยขอเล่นด้วย เล่นยังไงวะเล่นไงอะ storyboard
เริ่มด้วยอะไรดีวะ
เมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับแบบ storyboard อยู่แล้วไงก็เลยแบบมีโอกาสได้วาดพวกนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวว่าน่าจะสร้างเป็นเรื่องราวได้ง่ายขึ้น
อืม
อืมลองดูสิ
เทสีไม่ได้นี่หว่า
พี่นัทรู้จักปีศาจ
นี้ เอ่อรอบรอบนี้จะไม่มีอะไรแปลกๆโผล่มาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่น่านะ
ไม่น่าแล้วใช่ไหม
ก็ปีศาจกีเขาไปแล้วนี่เออเสียดายอ่ะคุณไม่เจอปีศาจกีอ่ะคุณน่าจะคุยกับเขาถูกคอนะ
ใครวะ
ปีศาจกีไง
ไม่รู้จักคือที่อะไรปีศาจกงปีศาจกีบ้าปะ
ปีศาจดีอ๋อ
ดีก็เฮียแล้วปีศาจ
กอไก่มันกอไก่มันดอเด็กเงินตัวเออมันติดติดกันนะเนาะ
ติดกันเนอะกอไก่ดอเด็ก
ที่บอกมันติดติดกันนั่นแหละ
เอ้ามีคนบอกว่าเรียกน้องกีเราเขินเพราะปกติเพื่อนเรียกชื่อหนูสั้นๆว่ากีย่อมาจากกีตาร์ชิบหายแล้ว
อ๋อ
คิดพี่คิดว่าคงไม่ใช่กีตาร์ครับเวลาพี่คิดถึงกีกีวีเปล่า
ใช่ไหมพี่นัท
กีวี
ตัวนี้วะ
อ๋อกีวีกีวี
กีวีเออ
เอออร่อยดีนะ
คุณต้องวาดภาพเคลื่อนไหวต่อจากนี้เหรอ
กูไปต่อให้คนอื่นแล้วคือประเด็นคือใครมันลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครมาวะ
แม่งเอ้ยกระตุกจิตกระชากใจชิบหาย
พี่สงสัยว่าใครมันลงสีว่าลงเสมือนเลย
มีคนเดียวหรือเปล่า
โดนอีกเหรอ
Hey, what happened?
คิดถึงปีศาจกีเนาะ
อืม
โอ้เดี๋ยว
เขาเรารู้สึกไม่สนุกเลยอะแปลกๆว่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวเกมนี้ก็จะเจอเหมือนกันแหละ
เอออยากเจอเขาอ่ะไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วนะ
ไม่ก็อาจอาจจะมาอีกรอบ
ขนาดนี้เลยว่ะเยอะ
อ๋อถ้าเราเล่นอันนี้จบเขาอาจจะเข้ามาอีกรอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออพี่นัทอาจจะได้เจอนะ
นี่มันผีขึ้นหลุมผีขึ้นหลุม ภาพนี้เรื่องราวเรื่องราวนี้จะจบลงไงพี่อยากรอดูตอนจบมากเลย
พุ่งกระจุยเลยเหรอวะพี่
พุ่งเหรอ
รู้แล้วมันคืออันที่จริงได้แน่เลยเหี้ยมีสอง
มีอะไรที่พุ่งเลยบ้างนะ
แม่งมีสองอัน
กระจุยอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ตีพุ่งออกมา
ที่อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
double เลยเหรอ
ทำไมผมเพิ่งเจออันนี้ไปเมื่อกี้นี้วะ
กูรู้แล้ว
อะไรมาเนี่ย
กูรู้แล้วที่มันพุ่งพุ่งไอ้เหี้ยอะไรพุ่งกัน
ไอโอ๊ตอะไรพุ่งมา spoil ดิ
สัตว์เอ้ย
ใครส่งอะไรมาเนี่ย
ตัดไป
พี่นัทอันแรกอันไหนมันขึ้นมาก่อนขวาหรือซ้าย
ขวามาก่อน
โดเลกีอะไรวะโดเลกีไอ้เหี้ย
มาขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดเวเลยแล้วกัน
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมเลยเหรอ
คิงวะเนี่ยรูปคิงป่ะเนี่ยอันเนี้ย
วาดกันนานเหมือนกันเนาะ
นี่อะไรเนี่ย
อืม
อะไรวะเนี่ย
What the fuck is that man?
ใช้ได้นี่หว่าคนนี้ใครวาดวะเนี่ย
โอ้กูว่าที่ไอ้เนี่ย
ออกมาดีแน่เลยอ่ะ
จริงต้องออกมาดีมากๆแน่เลยอะ
ดีจริงเปล่า
ดีจริงหรือเปล่าเหอะ
คำว่าดีของพี่คืออะไรดีวะวาดมันคืออะไรกูจะวาดอะไรต่อดีวะเนี่ย
จะไปต่อยังไงดีวะเนี่ย
โอ้ยกูลบทิ้งแม่งเลย แม่งเอ้ยกูฉีกเลยแล้วกัน
โอ้โทษทีพี่เพิ่งวาด
กี
ไม่เพิ่งเคยวาดเกมนี้ครั้งแรก
อ๋อ
อ๋อเพิ่งเคยวาดเกมนี้ครั้งแรก
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
What the fuck
อะไรวะเนี่ย
Holy shit man
ยังไม่เจออะไรแปลกๆนะ
เดี๋ยวก็ร้องเองอ่ะเดี๋ยวเจอก็ร้อง
ร้องเลยเหรอ
เออร้องแน่
ร้องแบบดูดีดู
อะไรใครร้องวะเนี่ย
นี่มันธีม
เอาอะไรให้น้องกินดี
ธีมสัตว์ประหลาดเหรอเหลือกี่คนเหลืออีกสามรูปเหรอถึงจะได้ดู story ทั้งหมด
ใช่
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้จบแล้วเดี๋ยวพี่ไปนะเพราะว่าพี่
อ๋อได้ได้ได้
โอเคพี่โอเคโอเค
อ๋อปีศาจกีกลับมาแน่เลยอ่ะ
ไม่พี่ไปแล้วพี่ไป
แล้วงี้พี่จะได้เจอปีศาจกีเหรอ
คืออะไรวะ
เออ
คือซีนนี้ไม่มีก็อดซิลล่ามามีปีศาจอีกตัวหนึงมาด้วย
สัตว์
มาแล้ว
ไปให้สุดจบที่ไลฟ์บิน
โอ้
โอ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
ตัดจบแล้วได้ป่าวะ
เนี่ยแล้วให้ภาพแบบนี้มาผมต้องไปแบบนี้สิ
มันมามันมาแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะ
เออแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
น้องกีนี่คือกีวีใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็เจอครับท้ายเกมรอดูเลย
ต้องฉีกให้ได้ว่ะเดี๋ยวฉีกก่อน ไม่ได้
ไม่แน่ทุกคนอ่ะอาจจะมีกิฟต์หนึ่งที่แปลกๆไปที่แบบไม่ตามเรื่องอ่ะ
<laughs> มีคนบอกเขียนชื่อปีศาจกีสรุปว่าพี่นัทตุยคืออะไร
อะไรคือปีศาจกี
ไม่รู้ดิคุณ
งงว่ะเดี๋ยวกูไป search Google ก่อน
ฮัลโหลพี่นัทเป็นปีศาจกีใช่ไหม
กีวีกีวี
วีกีวี
ปีศาจกีวีที่อะไรเนี่ย
โอ้โหเอา เอาให้สุดเลยแล้วกัน
ใครมันลงสีวะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
เออตอนนี้มันออกอาละวาดอยู่ มันอาละวาดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาอาละวาดเรื่องอะไร
เขามาป่วนเว้ยฟิวเล่นเกมเมื่อวานเนี่ยแล้วเขาก็เข้ามากวนเขามาวาดแบบวาดภาพอนาจาร ไลฟ์เกือบกิน
อนาจารไงวะถ้ามันเป็นเรื่องเพศพี่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอนาจารนะ
เหรอเหรอเหรอ
เรื่องเพศ
พี่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดแผกนะที่เราจะเห็นอวัยวะเพศหรืออะไรเงี้ยเราก็มีติดตัวก้มก้มไปก็เจอ
อวัยวะเหลว
งั้นเอาไปอีกอันเลยแล้วกัน
คุณพูดจาเหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนปีศาจกีเลยอ่ะ
ปีศาจกีพูดกับคุณ
ปีศาจกี เขาคุยด้วยเหรอวะ ปกติเขาไม่ค่อยคุยแล้วคนนั้นอ่ะ
เขาสื่อออกมา
ไม่แต่กูว่าเขาต้องมีแนวคิดอะไรแบบเนี้ย
พูดอย่างนี้พี่อยากเจอเลยอ่ะพี่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่โอเคอยากคุยด้วย
พี่นัทลองหายไปสักแป๊บนึง
พี่น่าจะสนิทก่อนอ่ะ
นี่เราจะเปิดซอสนี่เราจะเปิดคอร์ส
หายแป๊บเดียวนี่มันอะไรกัน ไม่รู้ว่าต่ออีกทีนึง
ตอนนี้พี่อยากเห็นแอนิเมชันแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย
อะไรเหรอคุณเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เรากูต้องวาดต่อจริงเหรอเนี่ย
จริงฟิลปลดปล่อยความมืดในตัวมึงออกมาฟิล
มันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ฟิว
จินตนาการต้องมาแล้ว
เฮียกูวาดไข่เบี้ยวด้วย
วาดไข่เบี้ยวคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยอยากรู้เลยรูปอะไรวะ
วาดไข่เบี้ยวคืออะไร
เสร็จแล้วพี่ว่าเสร็จแล้ว
กูว่าแบบง่ายๆสั้นๆเลย
เสร็จแล้วเย่เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพศ
โอ้กูบอกแล้วมึงมัน
แม่ไอ้ถ้วยาดอะไรออกมา
เป็นอื่นไม่ได้แล้วเว้ยว
ถ้วย
เปิดมาที่โอเคหลุม
อ๋อเหรอ
ทำไมกูไม่คุ้นเลยวะไอ้รูปเนี่ย
อันนี้
เอาอยู่แล้ว
โอเคนี่
เดี๋ยวก่อน
โอเค
กูก็ว่ากูเลยเอาใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ๆโอเค
ทั้งหมดกูสาเริ่มมาดี
ๆเฮ้ยติดจรวดด้วยเหรอเจ๋งอ่ะ มี close up ให้ด้วยอ่ะเจ๋งว่ะ
โอ้ย
เอ้ยอันนี้ดอกดอกลูกใหม่ลูกใหม่มา
มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
ขึ้นถึงฟ้าเลยวะ
อุ้ยอุ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แม่งไม่ได้เกี่ยวที่อะไรกับภาพแรกที่กูวาดเลยโคตรใจร้าย
กูบอกแล้วกูไม่คุ้นภาพแรกเลย
ไอฟิวเป็น impostor
อะไรอ่ะ
มีโปสเตอร์
impostor
อืมเขารักกัน
รักอยากรักมึง
ไม่น่าใช่นะเพราะตอนกูวาดมันไม่มีเรื่องพวกนี้เลย
เดินไปจับมือกันอ่ะเดินจับมือกันแล้วก็กลายเป็น
ต้องอยู่บน
เดี๋ยว
เอ๊ะ
มันมีคนแอบมองด้วย
นี่คืออะไรผัวอีนั่นเหรอ
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
ไม่รู้รูปมาแบบนั้นก็ไม่รู้
เชื่อว่า
ตัวขาดเลยเหรอพี่ตัวขาดเลยเหรอ
ก็ไม่รู้มันมันเหลือตัวเดียวก็เลยหาอะไรกระแทก
แต่แต่นี่โอเคนะเป็นเป็นเรื่อง
ชนชนตัวขาดเลยเหรอพี่
สุดท้ายโคตร
แรงไปเปล่า
โทรศัพท์เข้า
รู้ว่าโทรศัพท์ใครมา
ทำไมกูไม่คุ้นเลยวะ
โทรศัพท์มันเริ่มพัง มันต้องมีอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ย กูรู้แล้ว
มึงก็มาตามน้ำ
คือว่าอะไรอ่ะคือว่าอะไร
ฟิว
คือมึงว่าอะไร
ไม่รู้นั้นได้ไงวะ
คือมึงว่าอะไรอ่ะ
เขาร่วม
กูเลยบอกไงว่ากูไม่คุ้นรูปโทรศัพท์เลยอ่ะไม่เห็น
รูปนี้มันเกิดดูรู้เรื่องสุดเลย
อันนี้เวที
น้ำตาไหล
ไม่นึกนึกว่าโต๊ะมันขึ้นมาให้ด้วยไงไม่โต๊ะมันไม่ขึ้นมาด้วยเหรอ
คุณแม่ง
นึกว่ามันจะมีโต๊ะซ้อนมาให้ด้วย
ตัดคอแมวแม่งเลย
เป็นต้องวาดเองหมดเลย
โคตรโหด
โถไม่รู้
ทำไมกูไม่คุ้นวะอ๋ออ๋อไอ้ที่เป็น
ลูกตา
อ๋อมันคือลูกตาเหรอ
เออไม่รู้เลยมันคืออะไรเหมือนก้อนเนื้อ
เออแล้วกูก็วาดมีดลงไปด้วย
มีดหล่นไง
กูก็เปลี่ยนจากมีดเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
กูก็นึกว่าสับขาดหมดเลย
หนัง
เจออันนี้มั้ง
แกเป็นหนังสยองขวัญวะอีนั่นมันเริ่มลิ้นทำไม
อะไรวะเนี่ย
มารอแดก
หนังสยองขวัญชิบเป่งเลย
เอาอีเมลกลับมาอีเมลกลับมารอด
เฮ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่
แมวกลับมาได้ไงวะแมวกลับมาได้ไงวะ
ไม่รู้กลับมางง
เลือดเลือดมันไหลลงวะ
เฮ้ยแต่มีเรื่องราวอยู่นะ
ๆมีคนบอกว่าคุณลายเส้นเหมือนปีศาจกีเลย
ฮะ
อ๋อนั่นคือกีเหรอข้างบนไม่รู้แล้วเนี่ย
เขาโยนไปเหรอ
โยนกี
โยนเกียร์
อ๋อเหรอ
It was at this moment that he knew.
ทำไมไม่คุ้นเลยวะเข้าใจแล้วทำไมไม่คุ้น
ไอ้คิง
ไอ้คิงเข้าร่วมแล้วว่ะไอ้คิง
ต้องทะลวงเข้าไป
จริงด้วย
เอาให้
ไปไกลแหลบแหลบ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เหนื่อย
คว้างระเบิดแล้ว
พี่ว่าแพงไปทำอะไรไว้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อกอซิลล่ากูเจออยู่นะแต่ตอนหลังกูไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่ไหมนะ
มันกลัวว่ามันไม่น่าเหลือเป็นกอซิลล่าแล้วว่ามึง
กูไม่รู้ว่ากอซิลล่ามันจะต้องวาดต่อด้วยไง
ก็ที่ด้านหน้าตาเป็นไง
อย่าบอกนะ
เป็นน่าจะกลายเป็นกระชูอ่ะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
แค่แค่
นั่นไงกูว่าแล้วอีสากีมันโผล่เข้ามาจากสุดแล้ว
คิงมึงก็เล่นกับเขาเนาะคิงเอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมีข้างล่างด้วย
กอซิลล่ากลายเป็นนกได้ไงวะเนี่ย
ชอบ มีข้างล่างด้วย
เยี่ยมีข้างล่างด้วยบอกเพศบอกเพศ
มันมีทั้งข้างบนข้างล่างเลยวะ
โอ้ไม่รู้เล่นไม่เป็นแม้แต่วาดรูปเก่าไว้ด้วยไง
ทำไมตัวนี้
อะไรวะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ไม่เคยเคยเห็นเลยอันเนี้ย
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูเปลี่ยนเองแหละ
เออกูไม่เคยเห็น
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อกูรู้ละกูคุ้นละคุ้นละ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้คืออะไรไม่รู้
ไข่ดาวกลายเป็นผี
อะไรอ่ะ
แล้วผีกลายเป็นอะไรต่อวะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นภาพเลยว่ามันคือ
กูไม่คุ้นเลยอ่ะ
นี่ไงมาเนี่ยคนทำเป็นนั่นไงว่าแล้ว
โอลาโอลา
โอรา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 
โอไมวะโบชินเดะ
นั้น
นานี้
กลายเป็นเทคเป็นได้ไงวะ
ไม่รู้
ไม่รู้จะวาดยังไงอ่ะดูดิภาพมา
พี่น้องเพิ่งสิบสามอุ้ยขอโทษน้องลิต้าด้วยนะคะ
เป็นกอเลย
เรียนรู้ไว้นะครับพี่แล้วโดเรมอนโดเรมอน
ลองเพิ่งสิบสาม
อ๋อ
ลองครับสู้
ทำไมกูไม่เห็นคุ้นเลยวะ
ประสาน
ยู่เลยเหรอ
กูก็ไม่คุ้น
ชนกันยู่เลยเหรออ๋อมันรวมกัน
มันรวมกัน
อ๋อ
มันรวมกันมันเมิดกันได้
อ๋อกูรู้แล้วกูเป็นคนจบปะเนี่ย
ทำไมมันมาเป็น Death Note วะ
กูงงว่ามันคืออะไรอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันมันมาแบบนั้น
เออมันมาแบบมือแบบ
อันนี้คือกูตอบไม่กูตอบไม่ถูกจริงอ่ะใครจะตอบถูกวะ
อะไร Death Note เลยเฉยเลยงงเลย
เออ
ล้างล้างจักรวาลล้าง
ปีศาจกีโดนขัด
จบแล้วไอ้ของเรียนแบบนี่มันเล่นยังไงวะ
เอาอย่าง
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อแล้วครับผมขอโทษ
โอเคพี่โอเคเจอกันครับ
แล้วโลกโยกไปเล่นห่านเลยปะล่ะ
ไว้วันหลัง
คิดถึงนะพี่นะคิดถึงนะ
ไว้วันหลังเดี๋ยวพี่จะวาดรูป
พี่ไม่เล่นต่อพี่พี่จะได้เจอปีศาจกี
พี่วาดรูปไม่ค่อยเป็นไปละ
อ๋อ
สวยด้วยมือใครโลกจันไรเพราะปีศาจกี
ในที่สุดก็ได้สั่งสอนให้พวกมันได้รู้ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> ไม่ว่ายังไงก็ตามนะพวกแกจะคิดยังไงก็ได้แต่สำหรับพี่พี่มองว่ามันคือศิลปะสรีระของมนุษย์มีความสวยงามอยู่ในตัวการที่เราได้ถ่ายทอดมาให้เห็นเป็นเรื่องที่ยอมรับได้สำหรับพี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ไม่มีคำว่าลามกอนาจารสำหรับพี่เลยศิลปะล้วนๆแต่ศิลปะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของปีศาจกีต่อไปในการที่จะผดุงเรื่องเพศศึกษาเอาไว้ในสังคมไทยเราจะรันวงการไปด้วยกัน